ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพบกับผม ครู Luksanakiat เช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสี นะครับธาตุกัมมันตรังสี อ่าดูที่ชาร์ตด้านหน้านะครับที่จอของคุณ เดี๋ยวนักเรียนเรียนรู้เรื่อง ธาตุกัมมันตรังสี ผ่านคลิปนี้นะครับ จะเป็นการแชร์คลิปจาก YouTube โอเค เชิญครับ
เห็นครับ
โอเค
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นม .หนึ่ง นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับก็ วัน นี้เป็นเรื่องของธาตุกัมมันตรังสี นะครับเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมของเนื้อหาเทอมที่หนึ่ง นะนักเรียนต้องใช้หนังสือวิทยาศาสตร์นะครับเล่มหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้เปิดไปที่หน้า ห้าสิบเก้า หน้า ห้าสิบเก้าจะเป็นเรื่องเก็บความรู้เรื่องเกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสี วันนี้นะครับนักเรียนจะต้องทราบเกี่ยวกับเรื่องธาตุกัมมันตรังสีไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ว่านักเรียนจะต้องทราบเรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งนักเรียนต้องอธิบาย
มีคนเปิดไมค์อยู่ครับเสียงสะท้อนนะครับช่วยปิดไมค์ด้วยนะ ช่วยปิดไมค์ด้วย
ลักษณะของธาตุกัมมันตรังสีได้ นะหลังจากนี้นะครับสองนักเรียนต้องวิเคราะห์ผลจากการใช้ธาตุกัมมันตรังสีต่อสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมได้ สามนักเรียนต้องตระหนักถึงคุณค่าของการใช้ธาตุกัมมันตรังสีและสี่นักเรียนต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ธาตุกัมมันตรังสีคืออะไรธาตุกัมมันตรังสีคือธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้อย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากนิวเคลียสภายในอะตอมของธาตุที่ไม่เสถียร จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปเป็นธาตุที่มีความเสถียรมากขึ้นโดยการสลายแล้วปล่อยอนุภาคภายในนิวเคลียส ถ้าบางธาตุนะครับมันมีความเสถียรอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยอนุภาค ธาตุกัมมันตรังสีออกมาแต่ถ้าบางธาตุมันมีอนุภาคภายในนิวเคลียสมากเกินไป จึงจำเป็นต้องปล่อยอนุภาคบางอย่างออก
เสียงมันสะท้อนนะครู
ไม่ได้ยินเสียงหรือเสียงเบาครับ
เสียงสะท้อนไม่ได้ยินเสียง
เสียงเบาครับ
นักเรียนจะต้องปิดไมค์นะครับทุกคนต้องปิดไมค์นะ
ปิดแล้วครับครู
บางคนไม่ปิดมันก็จะสะท้อนไปสะท้อนมานะครับ ดังนั้นช่วยปิดด้วยนะ
ออกมา อนุภาคภายในนิวเคลียสมีอะไรบ้างย้อนกลับไปเนื้อหาเก่านักเรียนต้องจำได้ว่า หนึ่ง มันต้องมีอนุภาคที่ชื่อว่าโปรตอนตามภาพสีเขียวกลมๆเห็นไหมครับ สอง มีนิวตรอน นิวตรอนก็คืออนุภาคหนึ่งภายในนิวเคลียสนะครับและสามอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็คืออนุภาคภายในนิวเคลียสเหมือนกันแต่อยากให้พุ่งไปที่สองตัวก็คือโปรตอนและนิวตรอน ธาตุกัมมันตรังสีมีกี่ประเภทล่ะ ไปดูกันนะครับธาตุกัมมันตรังสีมีด้วยกันสามประเภทด้วยกัน หนึ่ง ธาตุกัมมันตรังสีที่ชื่อว่าอนุภาคแอลฟา สอง อนุภาคเบต้าและสาม รังสีแกมมาจำไว้เลยนะครับ
ครูครับ
มีด้วยกันสามประเภทด้วยกัน มาดูอันแรก
ครับผม
เสียงมันสะท้อนครับ
เสียงมันสะท้อน นักเรียนต้องเบาเสียงนักเรียนลงหน่อย เบาโทรศัพท์นักเรียนลงหน่อยนะ
ครับ
ครับอนุภาคแอลฟาอนุภาคแอลฟาเกิดจากนิวเคลียสที่ไม่เสถียรธาตุที่มีนิวเคลียสที่ไม่เสถียรแบบไหนล่ะ มันมีอนุภาคมากเกินไป มีนิวเคลียสมากเกินไป จนทำให้โปรตอนและนิวตรอนต้องปล่อยออกมา อย่างละสองอนุภาค นะครับยกตัวอย่างตามภาพ ตามภาพนี้คือนิวเคลียสที่เกิดความไม่เสถียรมันมากเกินไป แทนที่จะเป็นธาตุที่เสถียรมันมีความมากเกินไปมันเลยต้องปล่อย ปล่อยอะไรครับปล่อยอนุภาคที่ชื่อโปรตอนและนิวตรอนออกมาอย่างละสองอนุภาค อย่างนี้เราเรียกว่าอนุภาคแอลฟา อันที่สองครับอนุภาคเบต้าอนุภาคเบต้าได้ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันหนึ่งคืออนุภาคเบต้าลบ สองคืออนุภาคเบต้าบวก เรามาดูอนุภาคเบต้าลบก่อนอนุภาคเบต้าลบเกิดจากนิวเคลียสที่มีนิวตรอนมากกว่าโปรตอน สังเกตไหมครับสีเขียวมีด้วยกันสามอนุภาคและสีเหลืองมีด้วยกันแค่สองอนุภาคสีเขียวคือนิวตรอน สีเหลืองคือโปรตอน มันมีนิวมันมีนิวตรอนมากกว่าโปรตอนแบบเนี้ยนะครับมันเรียกว่ากัมมันตรังสีมันเกินไงมันเกินนะครับจึงจำเป็นต้องมีการปล่อยนะครับอนุภาคบางอย่างออกมาให้มันเกิดความเสถียรเกิดความเสถียรคือมันต้องเท่ากัน สอง อนุภาคบีตาบวก อนุภาคบีตาบวกเกิดจากนิวเคลียสมีโปรตอนมากกว่านิวตรอนเห็นไหมครับมันกลับกัน โปรตอนมากกว่านิวตรอนสีเหลือง สีเหลืองมีสามอนุภาคนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับมีแค่สองอนุภาค นะครับฉะนั้นมันมีความไม่ไม่เท่ากันจึงต้องปล่อยบางอย่างออกมามันเกิดเป็นรังสีไงนักเรียน เอามาดูกันต่อไป รังสีแกมมาครับรังสีแกมมาเกิดจากนิวเคลียสที่มีพลังสูงทำให้ไม่เสถียร โอเคมันมีความเท่ากันของแต่ละอนุภาคใช่สามอันสามอันเท่ากันมีโปรตอนสามอัน มีนิวตรอนสามอนุภาคโอ้มันเท่ากันนี่แล้วทำไมมันมันเกิดเป็นรังสีขึ้นมาล่ะมันเกิดจากนิวเคลียสมันเกิดจากพลังงานที่สูงเกินไป สูงเกินไป นะครับมันจึงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนจนต้องแผ่รังสีออกมานะครับ อ้าวคราวนี้เรามาดูที่ประโยชน์ นะประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันประการที่หนึ่งคือเรามีประโยชน์ทางด้านการเกษตรเราสามารถนำธาตุกัมมันตรังสีมาใช้ด้านการเกษตรในเรื่องของปุ๋ย เราใส่สารกัมมันตรังสีธาตุกัมมันตรังสีเข้าไปในปุ๋ยเพื่อทำให้พืชดอกพืชใบพืชผลมีผลผลิตที่ดีขึ้น นะครับ ทางด้านการแพทย์เรานำธาตุกัมมันตรังสีบางอย่างมาใช้ในการ สอดส่องดูแลร่างกายของเรา เราไม่สามารถมองเห็นหรอกว่าภายในเรามีอะไรบ้างแล้วเราสามารถเอาธาตุกัมมันตรังสีมาแผ่รังสีเข้ามาจนสามารถมองเห็นร่างกายของเราภายในเช่นใช้รังสีเอ็กซเรย์ในการดูกระดูกของเรานี้เป็นต้นนะครับสาม เราสามารถใช้ธาตุกัมมันตรังสีในด้านอุตสาหกรรมแบบไหนบ้างล่ะเรานำธาตุกัมมันตรังสีมาใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เช่นแบบนี้ตามภาพนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้ธาตุกัมมันตรังสีบางอย่างเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเห็นไหมครับและอันที่สี่ด้านธรณีวิทยา เราใช้ ธาตุกัมมันตรังสีบางอย่างเพื่อที่จะมองสแกนลงไปในดินหรือมองลงไปในสิ่งที่เราค้นพบ เช่นกระดูกของสัตว์ดึกดำบรรพ์เช่น ภาชนะบางอย่างเราใช้ธาตุโคบอลต์ในการสำรวจมองลงไปว่าเฮ้ยมันมีอายุกี่ร้อยล้านปีหรือกี่ปีนี่คือด้านธรณีวิทยาโดยใช้ธาตุกัมมันตรังสีอย่างนี้เป็นต้น นี่คือเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีนะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ต้องทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในแบบฝึกหัด นะครับ
อ่ะโอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ธาตุกัมมันตรังสีก็คร่าวๆครับในเรื่องของ ความรู้มันในเนื้อหามันไม่ไม่ได้เยอะหรอกครูแค่เพิ่มให้ว่ามันถูกเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ก็มีอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมามีสาม สามประเภทที่แยกออกมาจากธาตุกัมมันตรังสี สำหรับของเรานะครับเดี๋ยวเราจะต้องฟังการสรุปครูอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องทำ ทำการสอบนะครับต้องทำการสอบฉะนั้นตั้งใจฟังเนื้อหาที่ครูจะสรุปไว้ให้ดีใครสงสัยเดี๋ยวเก็บคำเก็บความสงสัยไว้แล้วก็เดี๋ยวมาถามครูก่อนที่จะทำนะครับ โอเคนี้เราไปดูที่ แผนผังของเรา ไปที่ เรื่องถัดไป ไม่มาสักที อ่าโอเค ในเรื่องของการสรุปบทที่สองบทที่สองเขาสอนอะไร บทที่สองเขาสอนเรื่องการจำแนก นะครับและองค์ประกอบของ สารอ่าของธาตุนะครับของสารบริสุทธิ์นี่แหละ เรามีวิธีการในการจำแนกสารวิธีที่หนึ่ง นะครับเอาสารมาแบ่งเป็นประเภทด้วยการใช้ ไฟฟ้าเห็นไหมครับ ใช้การใช้ไฟฟ้า นะในการแยกเมื่อเราแยกสารออกมาเนี่ยก็จะได้ สารมา ถ้าเป็น สารประกอบนะครับก็จะมีธาตุอยู่ ผสมอยู่สองชนิดขึ้นไป อย่างเช่นยกตัวอย่างในการทดลองนั้นก็คือน้ำเราใช้น้ำแล้วก็เอาไฟฟ้ามาแยกว่าอยากรู้ว่าน้ำเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้างปรากฏว่ามันมีองค์ประกอบคือไฮโดรเจนที่มันติดไฟลุกพลึบ หรือออกซิเจนที่ทำให้ไฟสว่างขึ้นจากการทดลองเราทราบได้ว่าน้ำเนี่ย มีธาตุอยู่สองชนิด นะครับ ก็คือเป็นไฮโดรเจนสองอะตอมแล้วก็ออกซิเจนหนึ่งอะตอม ดังนั้นก็จะมาเจอกับคำว่าอะตอมนะเรียนต่อไปบทนี้ก็จะมาให้นักเรียนเข้าใจคำว่าอะตอม อะตอมก็คือหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของธาตุเมื่อเราแยกธาตุมาแล้วนะครับ ก็แสดงสมบัติของธาตุนั้นๆรูปร่างของอะตอมก็นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็จำลองว่าเป็นก้อนไอ้กลมๆเป็นลูกกลมๆนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนถึงอะตอมของธาตุเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะไปเข้าสู่เรื่องของคำว่าอนุภาค อนุภาคก็คือสิ่งที่อยู่ภายในอะตอมเนี่ยในกลุ่มอนุภาคเนี่ย เมื่อเราเข้าชำแหละเข้าไปดูในอะตอมไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเมื่อชำแหละเข้าไปดูเสร็จปรากฏว่ายังมีอนุภาคอยู่ อีก อีกสามชนิด ตรงกลางที่เป็นนิว นิวเคลียสเนี่ย ชื่อว่า โปรตอน และนิวตรอน นะครับ ส่วนที่โคจรอยู่ภายรอบนอกคือ อิเล็กตรอน นะครับนี่คือเขาอยากให้นักเรียนทราบถึงชื่อของคำว่าอนุภาคว่าในอนุภาคเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ อ่ะหลังจากนั้น เราก็ไปสู่เรื่องของธาตุ ก็มีอันสุดท้ายคือเราก็จะถามว่าเราจะแบ่งธาตุได้อีกไหมใช้เกณฑ์ไหนจำแนกธาตุก็ ใช้เกณฑ์ในการ การปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปเพื่อทดสอบนะครับคือคือการนำไฟฟ้าว่าธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมันนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าจะได้แบ่งกลุ่ม ก็เลย สามารถแบ่งกลุ่มได้เป็นสามประเภท คือหนึ่ง ธาตุกลุ่มโลหะ นะครับ กลุ่มโลหะมีอะไรบ้างล่ะแข็ง เป็นมันวาวนะครับมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงนักเรียนดู หน้าที่สรุปที่ครูบอกหน้า ห้าสิบ ขอโทษหน้าหกสิบสองประกอบกันนะ นะครับ อย่างธาตุโลหะก็นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดีนะครับมีความเหนียวไม่เปราะง่ายมันวาวแล้วก็ ความหนาแน่นสูงนะครับจมน้ำนะ ต่อไปธาตุประเภทที่สองคือธาตุกึ่งโลหะก็คือมีความคล้ายคลึงกับโลหะแต่ก็มีบางส่วนคล้ายคลึงกับอีกประเภทหนึ่งก็คืออะโลหะ อาจจะเปราะบางไม่แข็งแรงเหมือนโลหะแต่นำไฟฟ้าได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนประเภทที่สามคือประเภทอะโลหะก็คือไม่นำไฟฟ้า เปราะแตกง่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมทางการเกษตรนะครับธาตุกลุ่มพวกนี้คือธาตุอะโลหะ แล้วก็บวกหนึ่งก็คือธาตุที่ชื่อว่าธาตุกัมมันตรังสี ที่นักเรียนได้ ทราบไปเมื่อกี้นี้แล้วว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ย มันถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทคืออัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมานะครับอันนี้มันไม่น่าจะออกสอบหรอกแค่ให้อยากให้รู้ไว้เฉยๆรู้ไว้แค่มีธาตุกัมมันตรังสีประเภทหนึ่งคือธาตุที่แผ่รังสีออกมาได้ นะครับสามารถแผ่รังสีออกมาได้ นะ อ่ะโอเคคราวนี้ก็สรุปทั้งบทเลยดูตามแผนผังนี้นะครับ ถ้าแคปหน้าจอไว้ก็จะดี นะ แผนผังสรุป mind map สรุปนี้ครับตั้งแต่อันแรกเลยสารบริสุทธิ์ เมื่อเอาสารบริสุทธิ์มาเราสามารถแยกด้วยไฟฟ้า ได้เป็นธาตุและสารประกอบ อ่าเราก็เก็บสารประกอบไว้ปล่อยมันไป แล้วก็มาแยกธาตุต่อธาตุเมื่อเอามาแยก ด้วยการนำไฟฟ้าก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทบวกหนึ่ง เป็นโลหะเป็นกึ่งโลหะและก็อโลหะ รวมถึงธาตุกัมมันตรังสี นะครับ แต่ละประเภทก็มีประโยชน์มีโทษอย่างนั้นแหละ นะต่อไป ก็มีความรู้เพิ่มเติมคือธาตุเนี่ยมันประกอบด้วยอะตอม นะครับมีอะตอมอะตอมก็เป็นอนุภาคเล็กๆสามอันชนิดได้แก่โปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอน นะครับส่วนโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยจะอยู่ในนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบอยู่ภายนอก นี่คือเนื้อหาบทที่สองบทที่สองที่เรียนกันมาทั้งหมดสามวันเนี้ย มันหดเหลือแค่นี้ นี่คือสิ่งที่เราจะเอาไอ้นี้ไปตอบ นะครับ